ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักเตะทั้งสองทีม
กลับมาครับปวริศ ปวริศบอลโด่งโด่งวางมาพักอกวูขึ้นยองพักแล้วจิงหวาติดเซฟครับโอ้โหไม่ได้ครับบีบีซียู โอ้โหมือขวามือเดียวของกำพลแหละครับ
ยิงมันออกข้างไม่พอครับ โอ้จังหวะตรงนี้เนี่ยประลองยืนห่างนิดนึงนะครับ พอโดนพลิกแล้วก็ตามนะครับกับบรรยากาศของเกมบรรยากาศของสนาม เริ่มจะเปิดเกมรุกใส่กันเยอะขึ้น ดัน ได้ไหมเอาละครับเข้าขวามายิงโอ้โหข้ามคานครับมาเล็ก โอ้โหจากความผิดพลาดนะครับ เนี่ยครับ
เลยเลือกเปิดทางขวามาเล็กดึงรอเพื่อนมาเล็กดึงรอพลวัตเข้าซ้ายแล้วซัดเสาแรกหนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โหนาทีสิบเอ็ดโคราชออกนำไปแล้วครับ
โอ้แล้วเป็นคนเดิมนะครับทางด้านของมาเล็กอมนิ่งหน่อยครับ ดูนะครับโอ้โหจับห่างครับแล้วไม่เข้าด้วยเอาแต่ถอยกันโดนเลยครับ ดึงเข้าซ้ายหนีทางด้านวิษณุศักดิ์มาแล้วกดเสาแรกหายเลยครับ พื้นก่อนก็เพิ่มความยากในการป้องกันเข้าไปอีกครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับจาก
ชิวต้า ป่านมาโคคนเดียวนะครับติดเซฟครับโอ้โห
โอ้โห
อีกครั้งหนึ่งไม่ได้ครับโดมินิกอาร์ดิเยียครับบอลไปติดเซฟสลายุทธ
โอ้โหตอนเทคแทบไม่คิดว่าเป็นไอเดียครับนิดเดียว ดูนะครับนอชิบุต้าโยนมาแล้วเนี่ยเทคสูงมากครับ โอ้โหแล้ว
เป็นของ บีบีซียู ด้วยวูกึนยองบอกให้เพื่อนเข้าในวูกึนยองบรรจงเล็งแล้วบอลโคคนเดียวนะครับโอ้โห ว่าเทคมาได้มงด้วยครับแต่ว่าหลุดกรอบ อาภิ
นายคราวนี้ลองมาขึ้นขวาดูบ้างครับ เปิดเข้ามาเนี่ยโอ้โหหกหลาครับ ได้ขึ้นแล้วนะครับตัวประกบเนี่ย หมู่ไปลื่นล้มซะก่อนครับปิดเบียดกันมาแล้วร่วงลง
อยู่ด้านหลังวิษณุศักดิ์ได้ลองปั่นบอลโค้งครับโอ้โหบินขวาได้ครับกำพล
โอ้ลูกนี้บินสวยเลยนะครับ โอ้ปั่นเอาวันนี้เนี่ย นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
นกหวีดดูโดมินิกอาร์ดิเยียโดมินิกโยกเข้าในโยกเข้าซ้ายโดมินิกอาร์ดิเยียสองศูนย์แล้วครับโอ้โห โผล่มาอีกที สกอร์เปลี่ยนเลย
หลังจากก่อนหน้านี้ได้จบอยู่บ้างได้มงจัดๆนะครับ แต่งเข้าซ้ายครับ แล้วก็กดโอ้โห คล้ายๆกับจังหวะของมาเล็กเลยนะครับ ครับ นับหนึ่งแล้วฟอร์มแรงเลยครับทางด้านของนครราช
อ่าครับเร่งเครื่องต่อเนื่องครับทางเจ้าถิ่นปวริศเปิดบอลโดมาได้ขึ้นครับมงตีเสมอได้จริงๆครับโอ้โห ตีไข่แตกนะครับขอไปครับตีไข่แตกครับบูกึนยองครับไล่มาหนึ่งต่อสองครับ
นครราชสีมาก็ยังเสียประตูอยู่ดีนะครับ ไม่มีล้ำหน้ามาเกี่ยวข้องครับแล้วมงโอ้โหเบียดเอาไม่อยู่ครับประลอง ไม่ได้ขึ้นแข่งด้วยซ้ำไปครับ
จูเลียส วูกึนยองวูกึนยองออกซ้ายอัครวินได้ควบแล้วครับอัครวินสวัสดีได้ควบเข้าในอัครวินตั้งป้อมตั้งแล้วเปิดเข้าในเอาโอนโกครับโอ้โหสองสองครับ
อืม
สกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห
กดดันขึ้นจากริมเส้นเนี่ยหายหมดเลยครับ ดูว่าผู้โชคร้ายคือใคร กัปตันทีมครับ เฉลิมพงศ์ครับคนที่พลาด โอ้โหแต่ถ้าถ้าสกัดไม่
ครับโอ้กลับมาได้เหลือเชื่อเกมเกมเปลี่ยนเหลือ ในขณะเดียวกัน บี บี ซี ยู ก็โอ้ดูเรี่ยวแรงกลับมาเหลือเฟือแล้วยิงซ้ายตรงนี้ครับโอ้โหวูกึนยองตรงตัวกำพลครับ ชิวต้าบอมโด่งมาได้มงแดนไกลอีกแล้วโอ้โห ทางเดิมครับหลุดกรอบ อืมเป็นโคราชตัดมาได้ให้มาทักบาจูมี่ทักบาจูมี่ได้ควบแล้วยิงสวนเลยครับโอ้โหข้ามคานโอ้โหไม่ได้ครับโคราช
อืม
พื้นที่เพียบเลยครับเกมสวน บี บี ซี ยู เปิดแรกเหมือนกันตักมาให้ตัวที่สองอ้าวจูเลียสก็วิ่งได้จูเลียสโออิโบเข้าซ้ายโอ้โหหลุดไปนู่นเลยครับ
โอ้
โอ้โห
ขวามือประตูเปิดเยอะนะครับ
จูเลียส เลือกจะซัดเดือดกับกำพลไม่หลงด้วยครับแล้วออกเร็วครับ กำพลวางมา หมาเล็กเล่นไม่ได้อ้าวแล้วสับสนสับสนโดนโฉบทักมาจูมี่สามสองครับโอ้โห
เอ้า ดูนะครับบอลตกแล้วเนี่ยชี้เหมือนให้เล่นแล้วแหม่ เล่นช้าไปหน่อยครับประตูเองก็ไม่ทันพร้อมนะครับ อืมเรียบร้อยเลยครับแล้วคราวนี้ยิงเบาๆครับ คือเหลือบขวาเขาไม่เห็นนะครับตัวมาจากด้านหลังครับแต่ว่าเพื่อนให้สัญญาณมือให้สัญญาณเสียงแล้ว
ยอนโยกแล้วฝากให้ที่อธิบดีทักบาจูมิแอบลายไปแล้วครับทักบาจูมิแอบลายมาดึกแล้วขวาเข้าซ้ายจบเกมเลยครับโอ้โห
โอ้โห
สี่สองครับทักบาจูมิ โอ้โห
บอลโค้งเข้า ดูคนจ่ายครับหลังๆเนี่ยในครึ่งหลังรูปแบบนี้ใช้ได้บ่อยมากนะครับจ่ายทะลุช่องตรงๆเนี่ยครับ คราวนี้เป็นสองตัวสำรองครับประสานงานการอธิบดีแล้วก็ทัพปาจูมี่ครับ
ครับ
ลูกแรกชิงจังหวะยิงขวา
อธิบดีครับผู้สิน ก็เป่านกหวีดจบเกมครับเป็น บี บี ซี ยู ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับนครราชสีมามาสด้าไปสองต่อสี่ครับ
เป็นเกมสุดมันเลยนะครับครึ่งแรกเนี่ยโคราชนำสองลูกครับจากเมกวาหับแล้วก็โดมินิกเยียนะครับครึ่งหลังทางด้าน บี บีซี ยู เร่งเครื่องจนตามตีเสมอทันครับวูกุนยองครับแล้วก็ทางด้านของเฉลิมพงษ์ทำเข้าประตูตัวเองแต่หลังจากนั้นสำรองทีเด็ดเลยนะครับทับบาจูมี่โอ้โห ทับบาจูมี่มายิงสองลูกนะครับช่วงท้ายเกมครับปิดเกมสี่ต่อสองและเนี่ยครับแหมน้ำตานักกีฬา